สวัสดีครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแบบอย่างในการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริ และพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาทรงใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับ และนอกจากนั้นพระองค์ยังทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรทุกคนน้อมนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกด้วยครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยเราจะรู้กันทั่วไป ใช่ไหมครับเรื่องรู้เหตุผลรู้ประมาณ นะฮะมีภูมิคุ้มกันนะฮะทฤษฎีใหม่เราก็จะไปเข้าใจกันในรูปแบบ30 30 30 10อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นที่จัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ที่จะบอกว่าทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านเนี่ย ไม่ได้ตายตัวพระองค์ท่านเองก็บอกเอาไว้นะฮะ ในห้องนี้ก็จะบอกเลยครับว่าอย่าง พลุ สัดส่วนควรจะเป็นยังไงพระองค์ท่านเองเนี่ยก็จะบอกนะฮะเรื่องอะไรให้ไปปรับใช้ให้เหมาะสม นั้นทฤษฎีใหม่ของเราที่นี่จึงเป็นการประยุกต์ทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านมาทำในพื้นที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ที่เราเรียกว่า ตามรอยพ่อ นี่แหละครับหลักของพระองค์ท่านเนี่ยสังเกตไหมครับพระองค์ท่านเวลาจะทำอะไรเนี่ยพระองค์ท่านทดลองก่อน นะห้องที่เรายืนอยู่เนี่ยจะชัดเจนพระองค์ท่านทดลองจากสวนจิตรลดา อะไรไม่ได้ ท่านก็ไม่เอาอะไรได้ท่านประยุกต์ปรับจนประจักษ์แล้ว นะฮะ พอประจักษ์แล้วท่านก็จะเริ่มเผยแพร่อย่างไร ทีนี้ท่านส่งไปให้คนทำในแต่ละพื้นที่ ข้างนอกเราไปตั้งเครือข่ายไว้เครือข่ายคือใครคือคนที่น้อมนำคำพ่อสอน นะครับเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง ไปทำ นะและประสบความสำเร็จ เครือข่ายจำนวนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตจากติดหนี้ติดสิน คนหลายชาติที่มาที่นี่และเข้าชมเนี่ยนะครับคนจีนคนเวียดนามนะฮะคนไนจีเรีย นะครับคนบังคลาเทศอะไร นะเขาบอกสั้นๆว่าเขาอิจฉาคนไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชนขนาดนี้ มี ผู้นำที่เป็นหลักเรื่องความดีความรักประชาชนเนี่ยก็จะช่วยให้สังคมนั้นดีเขาจึงอิจฉาคนไทยตรงที่ว่าคนไทยยังมี สิ่งที่เป็นต้องเรียกว่าเป็น หลักสำคัญของชาติบ้านเมือง ของสังคมครับ
คนไทยโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการฟ้าห่มดินสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ